สวัสดีจ้าทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องอุทัยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้าสูตรเร่งผิวขาวลดฝ้าลดกระแบบง่ายๆเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นผงมูลตานีมิตินะคะผงพอกหน้าตัวนี้ชาวอินเดียเขาจะชอบใช้มากๆเลยนะคะซึ่งจะดีมากๆเลยนะคะเรื่องผิวขาวผิวเนียนนะคะลดฝ้าลดกระนะคะ ใครไม่มีสมุนไพรพอกหน้าตัวอื่นๆแล้วก็สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะผงมูลตานีเราจะใช้อยู่ที่1ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นนมผงนะคะหรือเราจะใช้เป็นนมผงรสจืดที่เราชงให้ลูกๆเราดื่มก็ได้เลยนะคะจะใช้ยี่ห้อได้ยี่ห้อไหนได้เลยนะคะที่เป็นนมรสจืดนะคะในส่วนของนมก็จะช่วยลบเลือนริ้วรอยเหี่ยวย่นนะคะและก็รอยตีนกาบนใบหน้าของเราเลยนะคะเราจะใช้นมผงอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ต่อไปเราจะใช้เป็นนมรสจืดนะคะใครจะใช้เป็นโยเกิร์ตก็สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะในส่วนของนมก็จะช่วยทำให้ผิวของเราขาวเนียนนุ่มช่วยกระชับรูขุมขนเนาะเราจะใช้1 ถึง 2ช้อนชาหรือกะเอาตามปริมาณที่เราทำนะคะเราไม่ทำข้นหรือไม่ทำเหลวนะคะตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็น baby oil จอห์นสันนะคะใครจะใช้สีไหนได้เลยนะคะหรือจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเราสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะเราจะเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะเราจะใช้ baby oil อยู่ที่1ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะ ถ้าเขาข้นแบบนี้นะคะทุกคนให้เราเติมนมลงไปได้เลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะส่วนตัวจะบอกไปทุกคลิปนะคะว่าใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบก่อนนะคะตรงที่เนื้อใต้กรามตรงข้อแขนพับอ่อนๆตรงไหนที่ว่าเนื้ออ่อนๆนะคะทุกคนให้เรา พอกลงไปไว้ตรงนั้นทาลงไปไว้ตรงนั้นนะคะทุกคนถ้าเราข้นเติมถ้าเราข้นแบบนี้ให้เติมนมลงไปได้เลยนะคะ ให้พอกทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็ดูอาการว่าเราแพ้ไหมเรามีผดมีผื่นมีอาการแสบอาการอะไรไหมนะคะถ้าเราไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นแสดงว่าเราใช้ได้นะคะทุกคน นี่เลยนะคะให้เราผสมให้เขาเข้ากันนะคะไม่ทำข้นหรือไม่ทำเหลวจนเกินไปนะคะไม่แนะนำให้ทำเก็บนะคะแนะนำให้ทำใช้ครั้งต่อครั้งนะคะทุกคนอันนี้ก็ถือว่าข้นนะคะส่วนตัวก็จะเติมนมลงไปอีกนะคะนี่นะคะทุกคนให้เราทำให้เขาออกมาได้ประมาณนี้นะคะทุกคนไม่ทำข้นหรือไม่ทำเหลวจนเกินไปนะคะ นี่เลยนะคะมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนอย่างที่พาทำเลยนะคะล้างหน้าให้สะอาดนะคะก่อนที่เราจะพอกนะคะนี่คือส่วนตัวไม่ได้แต่งหน้านะคะ หน้าสดๆนะคะทาปากอย่างเดียวนะคะทุกคน ผงมูลตานีเนี่ยก็จะใช้ดีมากๆเลยนะคะก็จะเย็นหน้ามากๆเลยนะคะ ผิวเนี่ยขาวใสเต่งตึงดีมากๆเลยใช้ผงตัวนี้ส่วนตัวชอบใช้มากๆเลยส่วนตัวสั่งมาจาก Amazon นะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนให้เราพอกแบบนี้พอกหนาๆทิ้งไว้ได้เลย 10-15 นาทีได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ